นางสาวยศพร สุวรรณวิเชียร กรรมการผู้จัดการบริษัท บียอนด์ บิวตี้ เทรด จำกัด กล่าวว่าในปีนี้บาโนบากิมุ่งเน้นการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้บริโภค โดยทำความเข้าใจถึงความต้องการและรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าอย่างเต็มที่ เพื่อรักษาฐานลูกค้าเดิม พร้อมกับเดินหน้าขยายฐานลูกค้าใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ด้วยการใช้แคมเปญทางการตลาดแบบ Mass Marketing เพื่อสร้างการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในวงกว้าง และตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้บริโภค รวมถึงเร่งอัปเกรดสินค้าสูตรเดิม พัฒนาไลน์สินค้าใหม่ๆให้ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์และสอดคล้องไปกับ K-Beauty Trend ที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการพัฒนาสูตรให้เหมาะกับผิว และสภาพอากาศของเมืองไทยแบบเหนือชั้น เพื่อเร่งสร้างการรับรู้ถึงแบรนด์ให้เป็นที่รู้จัก ตลอดจนสร้างการจดจำในฐานะมาร์ทเท่ากับบาโนบากิ ทั้งทางออฟไลน์ออนไลน์และโซเชียลมีเดียแบบ 360 องศา อาทิ กิจกรรม brand meet กิจกรรม lucky draw การใช้ brand ambassador และพรีเซนเตอร์ที่มีชื่อเสียง โดยปีนี้ได้ใช้เต้นชิตพล ลี้ชัยพรกุล หรือว่าเต้น NCT Dance ขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์ โดยมีงานอีเวนต์และสื่อโฆษณาณจุดขาย โดยคาดว่าจะสามารถดันยอดขายปี 2567 โตขึ้นราว 30%
จริงๆแล้วก็เป็นการขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็เป็นการเปิดตัว น้องๆเป็นการเปิดตัวน้องเต็น NCT ที่เป็น Brand Ambassador of Asia ซึ่งเมืองไทยเป็นที่แรกนะคะ ที่หลังจากปล่อย teaser ไปอะไรเงี้ยก็มาเปิดตัวที่นี่เป็น Meet and Greet ของแบรนด์บาโนบากิ แล้วก็ในงานจริงๆ แอบอยากบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากอะไรเงี้ยก็อยากจะขอบคุณน้องๆจริงๆ เพราะว่าทราบมาว่าที่เมืองไทยอ่ะฐานแฟนคลับน้องเต็นเองก็เยอะ แล้วก็ขอบคุณกับการที่น้องๆทุกคนเนี่ยซื้อบาโนบากิ แล้วเขามีความประทับใจกลับมาซื้อซ้ำอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าก็จัดที่เมืองไทย เราก็ยินดีเป็นประเทศแรกค่ะ
저는요, 한마디로 말씀드리면 너무 감격스러워서 울 것 같아요.
ก่อนอื่นนะคะคุณดรบาเจลบอกว่าวันนี้ดีใจมากดีใจแบบน้ำตาจะไหลเลยค่ะ
<laughs>
ได้ค่ะ ดีใจแบบน้ำตาจะไหลเลยค่ะวันนี้
네. 사실 이 행사 준비하기 위해서 저희 BBT 그리고 저희 바노바기 스태프들 너무 고생 많았고요. 태국 팬들한테도 태국 팬들이 너무나 사랑하는 텐을 이런 콘서트를 통해서 한번 보여줄 수 있는 자리가 돼서 여러 가지 뜻깊게 생각하고 있습니다.
แล้วก็ก่อนอื่นนะคะในการจัดงานของวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางทีมบริษัท BBT ฝั่งไทยเราหรือว่าจะเป็นฝั่งบาโนบากิของเกาหลีเองอะค่ะ staff ทุกคนก็คือทำงานหนักมากเพื่อที่จะให้เกิดงานวันนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็คิดว่า แฟนๆของคุณเต็นนะคะก็ให้ความรักกับทางบาโนบากิกับสินค้าของบาโนบากิมากๆด้วยเช่นเดียวกันไงก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะวัน
저희 바노바기 브랜드가 제일 잘하는 국가 중에 하나가 바로 태국이죠. 그리고 태국 분들이 가장 사랑하는 그 아이돌은 역시 저는 텐이라고 생각을 했습니다. 그리고 저희가 인연이 돼서 텐을 저희가 원하는 대로 모델을 쓸 수 있게 된 거고요. 그런 면이 어떻게 보면 태국 분들한테도 더 저희 바노바기 브랜드를 더 좋게 볼 수 있고, 저희도 태국에서 사랑하는 저희 바노바기 브랜드에 어떤 보답을 할 수 있게 돼서 너무 기쁘게 생각하고 있습니다.
ตอนนี้นะคะก็ที่ต้องบอกว่าเหตุผลที่เลือกคุณเต็นมาเป็นตัว brand ambassador ของเราอะค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือตลาดที่ทางคุณหมอนะคะแล้วก็ทีมบาโนบากิเห็นว่าเป็นตลาดที่มีความสำคัญและให้ความสำคัญมากๆคือตลาดของประเทศไทย และก็ที่เลือกคุณเต็นเพราะหนึ่งก็คือคุณเต็นก็คือเป็นคนไทยด้วย แล้วก็คุณเต็นเองก็มีแฟนคลับที่เป็นชาวไทยค่อนข้างเยอะ รวมถึงมีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นในไทย หรือว่าจะเป็นที่เกาหลีเอง หรือว่าจะเป็นต่างประเทศเองเนี่ยค่ะก็มีชื่อเสียงด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกคุณเต็นนะคะเป็นหนึ่งในตัวเป็น brand ambassador ของไทยนะคะ
이번에 출시되는 마시멜로 제품은 day와 night이 구분되어 있는 특징을 갖고 있고요. Day는 아무래도 이제 우리 피부라는 건 낮과 밤이 달라요. 낮 동안에는 피부를 보호하는 게 중요하고 유해 환경으로부터, 밤에는 피부가 회복하는 게 중요하게 하고, 그리고 이제 제형도 저희가 바노바기 하면 젤리 마스크가 생각나잖아요. 이번에는 마시멜로 제형으로 또 재미있게 제품을 만든 특징이 있습니다.
ก่อนอื่นนะคะ ในส่วนของตัว Marshmallow Cream ตัวนี้ก็จะมี 2 ตัวนะคะ ก็คือเป็น Day Cream กับ Night Cream ที่ทำตัว Day กับตัว Night แยกกันนะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าคนไทยอะค่ะ ตอนกลางวันจะเจอกับพวกมลภาวะ หรือว่าเป็นพวกแสงแดดที่ค่อนข้างแรงทำให้ผิวอะค่ะ เสียหายค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นตัว Day Cream อะค่ะก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลแล้วก็ปกป้องผิวจากมลภาวะเหล่านั้น แล้วก็ในส่วนของ Night Cream ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิว หลังจากที่เราไปเจอมลภาวะมา เพราะฉะนั้นก็คือเป็นสูตรที่เหมาะกับคนไทยมากๆนะคะ แล้วก็ตัว Marshmallow ค่ะที่ตั้งมาเพราะว่าคนไทยจะรู้จักบาโนบากิในชื่อของ Jelly Mask ค่อนข้างเยอะ ก็เลยตั้งชื่อ Marshmallow มาเหมือนเป็นการเลียนเสียงการ Marshmallow กับเจลลี่ให้มันน่ารักน่ารักอย่างนี้ค่ะ
당연히 저희가 미백과 그리고 여드름에 정말 좋은 성분들이 들어가 있습니다.
ในส่วนของส่วนประกอบของตัว Marshmallow Cream ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนประกอบที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสและเรื่องสิวซึ่งเป็นปัญหาหลักๆของคนไทย ก็คือมีตัวส่วนประกอบเป็นตัวนี้เป็นตัวหลักมีอยู่ในนั้นแน่นอนค่ะ
จริงๆอะค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าตอบแทนคนไทยด้วยที่ใช้บาโนบากิมีการซื้อซ้ำแล้วก็ใช้มาหลายปีแล้วแล้วก็ดีใจที่ทางบาโนบากิประเทศเกาหลีอะเห็นด้วยกับการที่เลือกเต็น NCT มาเป็น Brand Ambassador แล้วก็ ให้กับเมืองไทยจัด Meet and Greet เป็นที่แรกด้วยนะคะ แล้วก็ฐานหวังแค่ไหนคือตอนตกใจมากเลยตอนนั้นออก photocard มา DX Mask อะค่ะ ออกมาแบบว่าแบบ pre-order ด้วยนะ ก็โซเอาแบบว่า pre-order แบบแป๊บเดียวหมดใน 5 นาทีหรือ 10 นาทีเนี่ยค่ะ คือดีใจมาก แล้วก็คิดว่า คือตอนนั้นนะเอาจริงๆไม่คาดคิดว่าการต้อนรับของน้องเตนอะคือจะดีขนาดนี้ หรือแม้แต่มาร์คซองแดงเองก็ตาม ที่แบบโซเอาแล้วขาดตลาดไปเดือนกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยเห็นว่าการตอบรับของน้องเตนอะดีขึ้น ตอนแรกก็หวังว่าน่าจะ growth ประมาณ 30% เหมือนปีที่แล้ว แต่พอเห็นกระแสโซเอามา2ครั้งติดกันใน 2 เดือนนี้ค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะ 40% แล้ว <laughs> ก็ขอบคุณน้องเตน NCT แล้วก็แฟนคลับด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเป็นอยากจะบอกอ่ะไม่ได้อวยตัวเองว่าเราเป็นแบรนด์ที่จริงใจนะ คือ ที่คุณหมอบอกว่าใส่ ingredient อะไรไปเนี่ย อันนี้อยากจะบอกเป็นภาษาไทยให้ว่าที่เขาอยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์อ่ะมาอยู่ในนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบพลิกหลังกล่องอ่านพลิกหลังซองอ่านเนี่ยจะเห็นว่า ingredient แบบที่เคาน์เตอร์แบรนด์เขาใส่กันอ่ะเราใส่อยู่ในบาโนบากิในผลิตภัณฑ์บาโนบากิด้วย เพราะฉะนั้นเราเป็นแบรนด์ที่จริงใจว่าเราใส่จริง ๆ มันเกิดประสิทธิภาพจริง ๆ ก็เลยทำให้น้องติดใจ ก็น้องเตนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเข้ามาลอง แต่ถ้าเขาลองแล้วเขาบอกรู้สึกว่าซื้อเพราะไอดอลเนี่ยก็คงไม่ซื้อซ้ำแต่เนี่ยหลาย ๆ คนในที่นี้คงมีโอกาสได้ลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำจริง ๆ ก็เลยบอกว่าอาจจะหวังผลไปถึง 40% ได้ปีนี้ ขอบคุณค่ะ ก็ฝากผ่าน Facebook Fanpage ของบาโนบากินะคะ Cosmetic Thailand แล้วก็ของTikTok ช่องทาง TikTok ก็มีนะคะ ช่องทาง Twitter นะคะ ช่องทาง X แล้วก็ IG ด้วย รวมถึงบาโนบากิเกาหลีด้วยนะคะ ที่เป็น Official บาโนบากิ Official ที่ประเทศเกาหลี แล้วก็จริงจริงอยากจะบอกนิดนึงว่าจริง ๆ คุณหมออะค่ะ เป็นคุณหมอแบบวันนี้ดีใจมาก เป็นคุณหมอมือหนึ่งเลยจาก hospital นะคะ อย่างคุณหมอบันเนี่ย คือชั่วโมงเขาเนี่ยไม่อยากจะตีมูลค่าเลย จริง ๆ คือแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ ถ้าอันนี้ขอขายของให้เขานิดนึงอาจจะ off record เลยก็ได้เขาคือเป็นโรงพยาบาลบาโนบากิที่ประเทศเกาหลี แล้วก็ คนทั่วโลกอ่ะเป็น destination ของการทำศัลยกรรม ถ้าใครอยากลงมีดนะคะ ที่เลือดออกก็คุณหมอบันนะคะใครแล้วก็คุณหมอโอ แล้วก็คุณหมออีซังนะคะ ที่ดู wellness อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่ถ้าใครที่อยากจิ้มจิ้มยังไม่โดนแบบเป็นมีดอะไรเงี้ยก็คุณหมอบันนะคะ จะเป็นแบบอะไรนะ พวกโบท็อก Thermage อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขามีคำว่าไทเทเนียมอะไรอย่างเงี้ยเขามีเทคโนโลยีใหม่ๆ เครื่องใหม่ ๆ ที่ทันสมัยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าเมืองไทยไม่ทันสมัยนะคะ แต่ว่าเขาใช้เวลานำเข้า เพราะว่าเขาคิดค้นที่ประเทศเกาหลีใช่ไหมคะเขาใช้ก่อนกว่าเมืองไทยจะผ่านอย.ผ่านอะไรมาปุ๊บอ่ะก็อีกปีปีครึ่งถึงจะเอามาใช้ที่คลินิกไทยได้ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหลาย ๆ คนก็บินไปที่ประเทศเกาหลีนะคะ ก็ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผ่านบาโนบากิได้ เดี๋ยวจะไม่ได้คิดค่า agent แล้วก็
우리한테 것 같아.
มีหลายคนโทรมาแล้วก็จะส่งไป
그 얘기하는 것 같아.
ถ้าเป็นลงมีดนะคะ คุณหมอบานถ้าเข็มนะคะ ก็คุณหมอบานอีกท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็น complimentary แบบเผื่อใครไปเกาหลี แล้วก็แวะไปที่กังนัมได้มีตึกสองตึกแยกกันเลย